สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย มื้อนี้มาพ้อกันกับวันที่ 29 มกราคม 2569 นะครับผม จะสิ้นเดือนแล้ว ยามมื้อเช้ามาเฮ็ดกับข้าวกินกันคือเก่ามื้อนี้เมนูของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็คือ จะเฮ็ดป่นปลาดุกนะครับผม ป่นปลาดุกแล้วก็กินกับผัก ผักสดจากสวนบ้างนะครับผม ผักกระเดานี่เป็นผักซื้อดอก ซื้ออยู่ชนิดเดียวนะครับ ผักนี่ เตรียมหอมเตรียมหยังไว้จะใส่ป่นนะครับผมเอามาเฮ็ดป่นกินนะครับ เขาต้มไว้นี่ก็ ต้มไว้ก็สุกแล้วล่ะนะครับ จะสุกแล้วบักพริกบ่กี่แต่ว่าบักพริกต้มนะครับ ใช้พริกสด อันนี้เป็นต้มสมุนไพรนะครับผม อันนี้เป็นสมุนไพรรางจืดนะครับ ใบรางจืดสดมาต้ม บักพริกจะใส่หลายแหน่จักหน่อย เผ็ดๆนะครับ โอ้ต้มปลาเอาให้ต้มให้เปื่อยเลยนะครับนี่ปลาดุก1ตัว40 บาท ส่วนน้ำนี่เป็นใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก โอ้อันนี้ติด น้ำปลาแดก ปลาแดกใส่ ผมจะเอาแก้วเก่านะครับ แก้วเก่ามาใส่โอ้โหตั้งแต่ <laughs> น้ำต้มเดี๋ยวพอแห้งละอ่ะจวดกันเลยนะครับป่นปลาดุกบ้านๆโอ้ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อนมือผมสู้ฮ้อนบ่ได้ จะใส่หอมเลยนะครับ จะใส่หอมไปเลยจะใส่ตั้งแต่น้ำปลาร้านี่แหละครับตำก็บ่แหลกปานใดให้มันได้น้ำได้ตอนเนี่ย แนวตำๆจั่งที่ยิ่งตำยิ่งขึ้นก็คือ ปลาตองนะครับ ลาบปลาตอง จะใส่น้ำให้มันหลายนี่ เพราะว่า ในขนาดในแกงนะครับ ในต้มเนี่ย ผมยังใส่ข่าตะไคร้นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เพื่อให้มันมีความหอม ความบ่มีคาวนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนำ การเฮ็ดป่นของผมเนาะ ที่จริงถ้าเอามะกอกมาใส่นะครับ ถ้ามะกอกมาบีบลงก็สิส้มห้วยๆ อีกได้อีกรสชาติหนึ่ง แต่ว่านี่ผมบ่ใส่ คือมันแซ่บตั้งแต่น้ำนัว น้ำนัวนี่คือ ผมเอาแจ่วบองที่ผมตำเนาะ ตัวที่ผมตำละมา เอามาใส่ของกอง ใส่ของกองแล้ว บ่ไว้ก้าง ไว้กระดูกมันลงในหม้อต้ม เต็มถ้วยพอดีครับ เดี๋ยวตักข้าวมากินเลยครับบัดนี้ จวดๆ เลยครับ ป่นปลาดุกใหญ่ <laughs> ป่นปลาดุกใหญ่นะครับ ป่นเบิ่งหัวมัน 40 บาทนะครับ ซื้อมาตั้งแต่มื้อก่อนนี่ มื้อวานบ่ได้เฮ็ด มื้อวานได้กินป่นเก่า มื้อนี้กินป่นใหม่เฮา ไฮไลท์ของเฮามื้อนี้ก็คือผักกาดน้อยนะครับ ผักกาดน้อย ผักกาดน้อยนี่ลกมากินทั้งฮากเลยนะครับ ผักเต็มจาน สู่อย่างสู่แนวอยู่ในนี่ หมากถั่ว หมากแตง หมากหยังอยู่ในนี่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ มา ยาวกันเลยนะครับผม อันนี้ยังว่างเปล่านะครับ คุยกันอยู่เมื่อกี้นี่ว่า บอกว่าวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 มา น้ำนี่จะเป็นน้ำต้มนะครับผม น้ำต้ม สมุนไพรนะครับ สมุนไพรนี่คือผมใส่รางจืดนะครับ แนะนำจากพี่เขยนะครับ พี่เขย เพิ่นบอกว่า เบาหวานเนี่ย เอารางจืดนะครับ บ้านผมเอิ้นจางจืดเนาะ มาต้มมาหยังกิน ก็พอดีมันมีเนาะครับ มีจางจืดสดก็เลยเอามาต้ม รสชาตินี่ เป็น มันจะบ่ขมก็ยังนานเฉวยนะครับ เป็นมันๆนะครับ มันๆเลี่ยนๆนิดนึง เป็น ถอนพิษนะครับ เขาสามารถที่จะ ถอนพิษถอนหยังได้ คือจั่งเมาจั่งหยังถึงเสียนะครับ คนเมาคนหยังเอานี่ให้กินเนี่ยก็ส่างเมานะครับ หรือว่ากินไปก่อน <laughs> ถ้ากินตัวนี้ไปก่อนนะครับ ต้มรางจืดไปกินเหล้า โอ้โห นานมากถึงกว่าจะเมา จะเอาพระเอกเข้าก่อน คำใหญ่ๆเลย มันหลาย ถอนออกให้มันนั่น ถอนออกให้มันนั่นห่างเนาะ มันจะได้ต้นใหญ่ พี่น้อง โอ้ ถืกใจครับ <laughs> ไม่ดู หมากแตงเหลือบ่กี่หมากนะครับ อยู่ที่เครือมัน ผมซื้อมาแช่ในมันไว้แล้ว สูตรของมินตาบอก เราบอกว่าแช่ไว้ก่อน แช่ไว้จักครึ่งมื้อ จักฮอดประมาณเที่ยงเนี่ย ก็จะเอา กระดาษทิชชู่ใส่ในกล่องอาหารเนี่ย กล่องน้อยๆเนี่ย กล่องอาหาร กล่องที่เขาเจ้าใส่อาหาร เอา กระดาษทิชชู่ใส่จักสองแผ่น แล้วก็เอาในหมากแตงไปใส่ ปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นก็ เกิดแล้วก็ไปหยอดเลย แล้วมื้อนี้ผมสิไป เอาต้นเก่ามันออกนะครับ เพราะว่ามันเบิดแล้วก็เคลียร์ออก เคลียร์ออก เตรียมปลูกเลย ข้าวใหม่ปลามันแม่นแท้เด้อ ข้าวใหม่ปลามัน ที่จริงก็กินอยากก้อยอยู่ แต่ว่าอดเอา เปลือกมันหนา หมักแตง <laughs> ปลูกไว้ก็คงจะประมาณอีกจัก เดือนกว่า เดือนกว่าก็จะได้กินละ กระเดาก็ยังเหลืออยู่ ใส่ตู้เย็นไว้ หมักถั่ว หมักถั่วก็กินบ่ทันหรอก ผู้ใดอยู่ใกล้มาเก็บเอาไปกินครับ มาแบ่งหมักแตงไปกินนำ หมักกล้วยก็สุก <laughs> เพิ่งกินสองหน่วย กินหลายบ่ได้ครับ ระวังไว้ก่อนช่วงนี้ ดูแล ร่างกายเจ้าของ ผ่านวันที่9ไปก่อนเนาะ ผ่านมือไปหาหมอก่อน เพราะว่า เฮาจะตั๋ว เครื่องมือการแพทย์บ่ได้เด้ ห้องแลบ นะครับ เพิ่นเจาะเลือด เอาเลือดไปตรวจ เครื่องแลบเนี่ยนะ มันก็จะแสดงออกมาเลยนะครับจะแสดงออกมาเลยมันตั๋วเพิ่นบ่ได้ คือยัง เครื่องตรวจ เบาหวาน เครื่องตรวจเบาหวานปลายนิ้วน่ะ แต่ละมื้อบ่คือกัน แต่ว่าผม ตรวจเบิ่งแล้วว่ามันสูง140กว่า ผมก็พยายามเสพ ในด้านการกิน กาแฟก็กินกาแฟดำนะครับ หรือว่าอาจจะบ่กินเลย ก็ยังมื้อนี้บ่ทันได้กินนะ บ่ทันกินกาแฟเลย วัดมื้อเช้านี่123ผมจะ ลงทุนนะครับผมลงทุนวัดทุกมื้อเลย เพราะว่าต้อง เช็คว่า ในร่างกายของเจ้าของเนี่ย มันเป็นจั่งใดแหน่เปลี่ยนแปลงบ่ ก็ถือว่า ค่อยต่ำลงต่ำลงนะครับ ปลายนิ้ว วัดได้ขนาดนี้แต่ว่าที่สะสมใน เลือดเนี่ย มันก็ คนละแบบเนาะ มันจะมี ไขมันนะครับผม ไขมันสะสมจังซี่ แล้วก็มี ตรวจค่าของไต ไตระยะที่1ไตระยะที่2ก็ปล่อยมันไปตามร่างกายของเราแหละ ใช้มันมานานมาก แล้วก็ยังโชคดีนะครับผมถือว่าผมนี่โชคดีมากๆ ผมมีลาภอันประเสริฐ <laughs> เพิ่นว่าอโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เปลือกมัน แก่ อยากหนาหนา เบิ่งความหนา ของเปลือกมัน หมักแตงยังมันได้แกะแตะ ผักกระเดา เริ่ม ผักอีเลิศก็มี ผักอีเลิศก็เก็บมา งามๆเลย รดน้ำซุมื้อมันก็ป่งใบอ่อนออกมา ใส่อ่อมหมกหอยใส่อ่อมแกงอ่อมน่องงัวโอ้ยคัก ผักอีเลิศ ยาทั้งนั้นนะครับสมุนไพร ร่างกายดีได้ก็ด้วยการกินนี่แหละ ถ้าวิชาการหลายก็บ่ดีดอกนะ <coughs> วิชาการผม เบิ่ง ใน YouTube มันก็จะมีผู้หนึ่งมาบอกหมู่เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นหยังนี่ล่ะนะครับ เพิ่นจะบอกว่า กินของอันแนวนี้ กับของแนวนี้มันจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย กินอันนี้ใส่อันนี้กินผสมกันเข้าไปมัน เหมือนกับว่าเขาไม่ถูกกันนะ บ่ถูกกัน เขาจะเป็นขัดแย้งกันในตัวก็เฮ็ดให้ร่างกาย เฮ็ดให้อันตรายต่อร่างกายจังซี่ เอาไปว่าโอ้ มันก็ถ้า ผมมองแล้วก็เหมือนกับว่าโลกสวยนั่นแหละ วิชาการหลายก็ ขาดความธรรมชาติ ทั้งที่ ความเป็นจริงก็คือพ่อแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเพิ่นพากินพาหยังมา เพิ่นบ่มีห้องแล็บดอกนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายเฮาที่เพิ่นนั่น เพิ่น พาหาอยู่หากินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนเฒ่าป่านนี้เนี่ย เพิ่นบ่มีห้องแล็บ อิหยังกินได้เพิ่นก็กิน เป็นห้องทดลองทดหยัง คัก มาแต่ยุคโบราณนะครับ อันนั้นกินได้อันนี้เบื่อจังซี่เพิ่นลองมาแล้ว การเบื่อการเมาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแก้ไขด้วยหยัง โอ้คักเด้ครับ การแต่ห้องทดลองของคนยุคโบราณต้องแลกมาด้วยชีวิตนะ สมมุติมาเบื่อจังซี่ ถ้าเอาขึ้นบ่ได้จังซี่ก็คือเสร็จเนาะ เสร็จ อันนั้นล่ะก็คือเป็นครูนะครับ เพิ่นเป็นครูให้อัน ผู้ที่ยังอยู่นี่ได้รู้ว่าอย่าไปกินเด้อหมากอันนี้ อย่าไปเอามากินเด้อต้นอันนี้จังซี่ มันเบื่อจังซี่นะครับ อันไหนดี อันไหนแก้อันนั้นแก้นี่โอ้เพิ่นสมุนไพรทั้งนั้น คือจั่งซี้ก็สืบทอดมา เนาะ จากรุ่นปู่ย่าตายายเพิ่นพากินผักเฮาก็กิน อย่างเนี้ย ถ้าเป็นฝ่ายวิทยาศาสตร์คลอโรฟิลล์สกัดจังซั่นจังซี่ จากหันจากนี่ เนาะ เพิ่นก็จะ มาขายเฮาในราคาสูงแต่ว่าเฮาบ่ได้มากินแบบนี้ยากคือ ผสมน้ำละลายน้ำแล้วก็ดื่มเลยคลอโรฟิลก็ ถือว่าได้ทางลัดแต่ว่านี่เป็นได้ของแท้นะครับ ได้กินของแท้ เรียบร้อย เดี๋ยวตัวนี้ค่อยจะเล็มมัน เรียบร้อยสำหรับการกินข้าวเนาะ มินตาทักกันแล้วคุยกันแล้วมื้อเช้านี้ เหลืออีก11มื้อว่าแต่ละว่า แม่นบ่บุ <laughs> เรานับมื้อผิด มันต้อง12มื้อเพราะว่ามื้อนี้เพิ่งจะวันที่19 19 29 30 31กับ10บวกกับ10ด้วย มันก็เป็น12เนาะ12มื้อตกไปมื้อนึง อ่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ มาเฮ็ดหยังสู่กันสู่เจ้าของกิน <laughs> มาแล้ว ฤาษีพ่อใบเตยมาจากทำงานแล้วนะครับ <coughs> ก็หลังจากนั้นก็นี่ก็คงจะเหลือไปเขามากินต่อเนาะ เอา ต่อไปก็สิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนัดลูกค้ามื้อนี้ก็บ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มาจากจะเคลียร์งานก่อน จังบ่มามื้อนี้ผมจะไปเคลียร์ หม่องที่จะปลูกแตงนะครับเอาแตงเก่าออกเอาแตงใหม่ไปใส่ เนาะเพื่อจะได้กินรุ่นต่อไป เอามื้อนี้ไปแล้วสวัสดีครับ